สวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เป็นคลิปมื้อแลงวันศุกร์จ้า มืดค่ำแล้วเนาะค่ะก็ยังสิขับรถขับเรืออยู่สิบึ้งรถไปหาพี่สาวอยู่บางใหญ่พู้นแหละค่ะ ไปซอยงานอยู่ร้านอาหารเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มาฮอดชายเหวงของเฮาเพิ่นก็นั่งเป็นแขกเลยดิจ้า ลูกค้าบ่ค่อยมีจ้า นั่งเป็นแขกสั่งของมากินกรุบกริบพอได้อุดหนุนจุนเจือกันเนาะค่ะก็นั่งกินลมชมวิวดื่มด่ำบรรยากาศไปจักหน่อยจ้าบ่พอโดนพวกเธอค่ะ ลูกค้าเข้ามาจ้าประมาณยี่สิบคนหญิงเอ้ย <laughs> บัดนี้นี่จักไผเป็นไผละเด้อนาทีนี่หัวหมุนหัวหยุมจ้า ผู้ใดซอยเวียกอันใดได้ก็ซอยผู้ใดเสิร์ฟได้ก็เสิร์ฟผู้ใดจัดได้ก็จัดเนาะจ้านาทีนี่ซอยเอื้อยไปซะก่อนจ้า ลูกค้าเพิ่นมาจัดงานวันเกิดอยู่ร้านค้าแต่เพิ่นบ่ได้โทรมาจองโต๊ะหรือว่าออเดอร์ไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ เหตุการณ์มันก็สิฉุกละหุกแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะแต่บ่เป็นหยังจำนวนประชากรเฮาหลายอยู่ก็ซอยกันหั้นแหละค่ะมื้อนี้ชายเหวงรับบทบาทหยังวะติรับบทบาทล้างถ้วยจ้าถ้วยจานชามกะละมังหม้อแหกอยู่ข้างนอกแล้วก็มาซอยล้างค่ะพี่น้องก็คือว่าหั้นแหละเนาะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดหน้าที่ใดได้ก็ซอยแม่ครัวเพิ่นไปซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยลูกค้าหลายๆเนาะค่ะ ถ้าได้อาหารช้าแหน่จักหน่อย แต่ลูกค้าก็ดีดีค่ะพี่น้องบ่เวียงบ่วีนอีหยังเพิ่นเข้าใจ เพราะว่าเพิ่นมาหลายคน แล้วอีกอย่างทางเพิ่นก็บ่ได้สั่งจองอาหารหรือว่าจองโต๊ะไว้ล่วงหน้าหั้นนะค่ะ เหตุการณ์ในมื้อนี้ก็ผ่านพ้นแล้วก็จบไปด้วยดีจ้า มาเบิ่งเบื้องหลังการทำงานโลดบัดที่นี่หญิงเอ้ยสภาพฉันคือเบิ่งบ่ได้แท้หญิง เสื้อลายเสือกางเกงลายดอกพะนะ อยากหัวเจ้าของเด้ อันนี้แหละเนาะค่ะเพิ่นว่าสามัคคีคือพลังทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี <laughs> ถึงสิติดขัดแหน่จักหน่อยก็ได้ค่ะ มาซอยน้องๆเด็กเสิร์ฟเก็บถ้วยเก็บจานจ้า น้องสองคนเสื้อขาวกับเสื้อฟ้านี่เพิ่นก็สิเป็นเด็กเสิร์ฟประจำร้านน้องก็เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ลูกพี่ลูกน้องกันเครือญาติกันนี่แหละจ้า ก็เลยบ่ได้ยุ่งยากอีหยังไผเฮ็ดหน้าที่ใดได้ก็ซอยกันไปค่ะบ่ได้เกี่ยงว่าเจ้านายหัวหน้าค่ะน้องมาแต่บ้านแต่สกลนครพุ่นแหละค่ะ ลูกพี่ลูกน้องของพวกชายเวงนี่แหละจ้า พี่ก้อยก็สิเป็นพี่สาวของแฟนเนาะจ้า เสื้อดำหันก็มาซอยกันเก็บกันกวาดคือกันจ้าเพราะตอนลูกค้ากลับบ้านแล้วเนาะนอนก็นอนเฮือนหลังเดียวกันก็อยู่ข้างๆร้านนี่แหละจ้าเมียนร้านเก็บร้านปิดร้านเสร็จถ้าก็ขึ้นเมื่อนอนเฮือน เมนูกินจุ่มกินซุ่มของซุมสันกับประชากรอีกสิบกว่าชีวิตมันถึงได้หลากหลายแฮงไงคะเฮ็ดเป็นหม้อเป็นผ้าถาดเนาะแต่ละอย่างก็ได้กินกันหลายคนจ้าก็ย้อนแบบจังซี่แหละอยู่กันอบอุ่นแฮงครอบครัวนี่ หลายคนเนาะค่ะซอยเวียกันผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนั้นแป๊บเดียวก็แล้วแล้วค่ะบ่พอฮอดสามสิบนาทีก็เก็บร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยซอยงานเก็บร้านล้างถ้วยล้างจานให้เจ้ใหญ่ปานนี้มื้ออื่นเพิ่นสิเลี้ยงเมนูอีหยังน้อน้ออย่าว่าเด้ออาทิตย์นี้แฮ่งหยุดยาวสามมื้อพู้นเด้อพนักงานออฟฟิศอย่างเฮานอนอยู่นี่กินอยู่นี่เลยแล้ว <laughs> ค้างคืนสามมื้อจ้า แต่สำหรับความใจดีของเจ้ใหญ่ของเฮาเนาะค่ะซอยเวียกซอยงานเพิ่นปานนี้ก็บ่ต้องร้องขอดอกค่ะ เรื่องเมนูอาหารการอยู่การกินตื่นเช้ามาแล้วก็ถามแล้วมื้อนี้สิพากันเฮ็ดเมนูอีหยังเดี๋ยวเอ้ยสิเอาเงินให้ไปตลาดซื้อของมาเฮ็ดกินกัน มื้อนี้ก็มาฟอยเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยขอโตลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า